สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการ เพิ่ม sever สำหรับ login ให้กับ MT โฟร์ ของ XM นะครับ คือในบางครั้งนะครับ พอเราจะมา login บัญชีใน เอ็ม คิว แอล โฟร์ ใน MetaTrader โฟร์ ของ XM นะครับ ปรากฏว่า sever ที่เราได้มาเนี่ยจากการสมัครเนี่ยมันไม่ปรากฏอยู่ในตัวเลือกตรงนี้ทำให้เราไม่สามารถ login ได้เนี่ย เราไม่สามารถที่จะมาพิมพ์ตรงนี้แล้วก็แก้เอาแบบนี้ไม่สามารถทำอย่างนี้ได้นะครับ วิธีการที่ถูกต้องคือเราจะต้องทำการเพิ่ม sever ที่มัน ขาดหายไปหรือที่เราต้องการใช้งานที่มันไม่มีอยู่ณปัจจุบันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ อันดับแรกนะครับเนี่ยสมมุติว่าอันนี้ผม login เข้ามาที่เว็บ XM ของผมแล้ว อันนี้ก็จะเป็น บัญชีที่ผมเปิดทั้งหมด ในแต่ละบัญชีเราสามารถกดเข้ามาเพื่อดู sever ในการ login ได้นะครับเนี่ยอย่างนี้เป็น sever Real สิบแปด เดี๋ยวเช็คดูซิว่าตัวนี้มันมี Real สิบแปด มี sever Real สิบแปดให้ผม login หรือเปล่า อ่า Real สิบแปดมี เดี๋ยวผมจะลองหาตัวที่ไม่มีแล้วผมจะเพิ่มเข้าไปดูนะครับ ยี่สิบเอ็ด สามแปด อ่ะ อย่างตัวนี้ฮะ XM Global Real สี่สิบสอง นะฮะเรา copy server ที่เราต้องการจะ นำเข้าไปเพิ่มใน MetaTrader โฟร์ ของ XM กันนะครับ เมื่อกี้เป็น Global Real สี่สิบสอง นะฮะผมเช็คดูซิว่ามีนะ นะเป็น สี่สิบสาม สี่สิบสี่ ไม่มี สี่สิบสอง นะฮะเดี๋ยวผมจะทำการเพิ่ม sever XM Global Real สี่สิบสอง วิธีการเพิ่มนะครับก็ เปิดแท็บ Terminal เอ้ยเปิดแท็บ Navigator ขึ้นมาก่อนนะครับแล้วคลิกขวา เลือก Open Account ครับ พอเลือก Open Account เสร็จ เลื่อนลงมาด้านล่างสุดครับอันนี้เป็น sever ที่ มีให้เราเลือกในการ login แต่ประเด็นคือ sever ที่เราต้องการใช้มันดันไม่มีในนี้เราจะต้องทำการเพิ่มเข้าไป เราก็เลื่อนลงมาด้านล่างสุดครับปึ๊บ เสร็จแล้วมันจะมีคำว่า add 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 new อยู่นะครับเนี่ยเราก็คลิกเข้าไปครับ อพอดับเบิลคลิกเข้าไปมันจะเป็นช่องว่างๆอย่างเงี้ย เราก็ทำการวาง sever ที่เราต้องการ add เนี่ยเข้าไป แล้วคลิกข้างนอกหนึ่งครั้งครับคลิกข้างนอกตรงไหนก็ได้ปึ๊บ แล้วกดสแกนครับ แล้วกดสแกนทีหนึ่งรอครับ มันก็จะดึงเอา sever ที่เรา add เข้าไปเนี่ยเพิ่มเข้ามา บวกกับ sever ที่มันขาดหายไปนะฮะปึ๊บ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 เมื่อกี้ผม add real สี่สิบสอง ไปเนาะนี่ไงครับมาแล้วครับ M Global Real สี่สิบสองอ่ะตอนนี้ถ้าเรามากด login sever ที่เราต้องการจะใช้ก็โผล่มาแล้วครับ Real สี่สิบสอง XM Global Real สี่สิบสอง อ่ะ ตัวนี้ครับ แล้วก็ทำการใส่ user แล้วก็ password ของท่าน เพื่อทำการ login เข้าสู่ระบบได้เลยครับมาแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับวิธีการเพิ่ม sever ให้กับ MetaTrader โฟร์ ของ XM นะครับ